เก็บบรรยากาศ <coughs> เก็บบรรยากาศวันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศ ที่สวนภาวนา หมู่ 4ห้วยข้อกำ จังหวัดพะเยานะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ 26 เมษายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นวันพระ เราก็มีกิจกรรมอย่างนี้ครับ ได้มา ร่วมกันนอกจาก นำอาหารมาถวายแล้ว นะครับ เราก็มาปฏิบัติเจริญสติ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็มีกิจกรรมก็คือพัฒนา วัด สวนภาวนาไป ด้วยนะครับ ก็จะมี เรื่องของต้นไม้นี่นะครับ เรื่องของผลไม้ที่เราปลูกไว้นะครับก็พัฒนาก็มีหญ้ามีอะไรต่างๆที่มันขึ้น เราก็ปลูกไปด้วยนะครับทำพัฒนาไปด้วย นะครับ นี่คือบรรยากาศอยากจะให้ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือคุณเจนจิราแข่งขัน กำลัง พัฒนาตัด ต้นตะไคร้หอม นะครับ
ตกแต่งต้น
ตกแต่งมันให้มัน ดู เรียบร้อย เพราะว่าในช่วงเข้าฤดูฝนนี่นะครับ ก็คือต้นไม้ เขียวชอุ่มนะครับ มีชีวิตชีวามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงที่ ฤดูร้อนนะครับ ก็ธรรมดา นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตามป่าตามเขาตามดงก็แล้วแต่นะครับ ก็จะ ใบไม้ร่วงนะครับ ก็คือมันจะเหี่ยวแห้ง นะครับ ไม่ค่อยจะสดชื่นหลังจากที่ฝนตกมาแล้วนะครับ โอ้โหสวยงามมาก นี่ครับก็อยากจะให้ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับ